HOW TO คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี อยากเข้าคณะนี้ต้องสอบอะไรบ้าง ไปดูกันเลย วิชาที่ต้องสอบ tgat ผลงานด้านการประกวดเข้าค่ายในเชิงธุรกิจ และกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร การจัดการสาขา หรือมีผลงานด้านร้านค้าออนไลน์ หรือร้านที่มีหน้าร้าน A-Level คณิตหนึ่ง สังคม ไทย อังกฤษ วิทย์ บางมหาวิทยาลัย อาจจะใช้คณิต สอง ด้วย เกรดเฉลี่ย เกรดเฉลี่ยขั้นต่ำ สองจุดศูนย์ศูนย์ เกรดเฉลี่ยแนะนำ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป เกรดเฉลี่ยขั้นต่ำสำหรับรอบที่มีเกณฑ์กำหนดเกรดขั้นต่ำเท่านั้น คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมีหลากหลายสาขา แต่เนื่องด้วยสาขาที่ได้รับความนิยมสูงที่สุด และถือว่าเป็นสาขาที่เป็นวิชาชีพด้วย ก็คือสาขาการบัญชี คณะนี้เป็นคณะที่ค่อนข้างหาเรียนได้ง่ายมาก เรียกได้ว่าเปิดสอนแทบจะทุกมหาวิทยาลัยเลยทีเดียว ทั้งรัฐบาลและเอกชน ต่อให้ทำคะแนนสอบได้ไม่ดี ยังไงก็มีที่เรียนแน่ๆสำหรับคณะนี้ แต่ถ้ามาพูดถึงการที่จะเข้าสถาบันที่มีการแข่งขันสูงๆ สถาบันที่มีชื่อเสียง และเป็นความฝันของใครหลายๆ คน บอกได้เลยว่าคะแนนคณะนี้ค่อนข้างจะสูงมาก โดยต้องเน้น สอง วิชาหลักๆ เลย คือคณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ทั้งรอบวิชาสามัญและ GAT PAT ยิ่งทำไว้ได้เยอะก็ยิ่งดี แต่ถ้าไม่อยากเครียดมาก เกิน สามจุดศูนย์ศูนย์ ก็โอเคแล้ว